ไม่ใช่ค่ะ อันนี้สินทรัพย์
ครับ
เป็นน้องเขา
น้องเนาะน้องไทยกัน
จ้ะ ใช่ค่ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวพาลูกๆไปอาบน้ำ วันนี้อาบหลายรอบแล้วนะ แต่ว่านะก่อนนอนเนาะ อาบอีกรอบหนึ่ง กินน้ำเรียบร้อยนะ ลูกสาวนี่ก็ <laughs> ตามต้อยๆ เดี๋ยวพาไปดูกันตอนเย็นนะ พากันไปอาบน้ำกันเป็นแถวนะ ไปเมื่อกี้เอง ช่วงเย็นๆเนี่ยอากาศดีนะ แต่กลางวันร้อนไปหน่อย แต่ว่าลูกๆก็อยู่ในป่านะ เดี๋ยวลูกๆก็อยู่ในป่ากันนะ พ่อควานก็ไปนอนเฝ้านะ ผูกเปนอนเฝ้าอยู่ข้างในป่านะ น้องมุกก็ปล่อย <laughs> พี่สินมัดอยู่นะคะ มัดยาวๆให้เดินกินหญ้า แล้วก็น้องมุกปล่อย น้องมุกติดพี่สินมากเลย <laughs> นี่ก็ไม่ได้มัดนะ ปล่อยนะ ให้เดินตามเอา พ่อควานผูกโซ่อยู่เนาะ แม่ควานนึกว่าปล่อย แต่ว่าลงน้ำก็ผูกหน่อยละกัน เดี๋ยว <laughs> เตลิด
มาเลย กลับมาเลย กลับไปก่อนเลย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ มืดตึ๊บ มืดตึ๊บเลยนะ ก็ได้ขยามองเยอะ ฮะ บดิง ขยามองเทวะ เติมบ่หมดเป็นหมดโปน ย้อนสมเกียงนะ สวัสดีจ้า
ไปได้อยู่เนาะ
ไปได้ไปได้ สวัสดีจ้า นี่นะคะ มาปีนี้น้ำไม่ค่อยเยอะ ตรงนี้ตรงที่แม่ควานอาบน้ำ แต่ว่าปีนี้ไม่อาบตรงนี้ละ อาบสระใหญ่เลย อาบน้ำสระ ปีนี้เอาถังมาอยู่นะ เอาถังน้ำมาอยู่ก็ใส่น้ำให้อยู่ แต่ว่า ไม่ได้เอา ผ้าเต็นท์มาอีก <laughs> นะไว้เป็นทำเป็นห้องน้ำเนาะ ไว้อาบน้ำ โอ้ยย้อนแสงค่ะแม่แม่มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นไหมแม่แม่ สวัสดีจ้า มองเห็นอยู่เนาะแม่แม่ พี่ป๋องอยู่นู่น อาบน้ำแล้ว ถูเนื้อถูตัว มันก็จะเป็นสระที่ช้างลงมาลงน้ำกัน นะทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็น สวัสดีค่ะแม่ใหม่ สวัสดีจ้าแม่ พาลูกๆมาอาบน้ำค่ะแม่ ก่อนนอนนะอาบน้ำกินน้ำ ลูกสาวเนี่ยติดพี่สินมากเลยค่ะ <laughs> ติดพี่สินมากเลยวันนี้ก็ปล่อย เดินเต็มไปหมดเลยนะ เดินทั่วไปหมดเลย นะผูกแค่พี่สินเชือกเดียว สินก็ ผูกให้กินหญ้านะแม่ แดดแรงนะทุ่งหญ้าสีเหลืองใช่แดดร้อนมากเลยค่ะวันนี้ เห็นว่าพายุเข้าหรือเปล่า ฝนจะตก ขึ้นน้องมุกอีกไหมไม่ขึ้นแล้วแม่ วันเดียวเท่านั้นแหละ อุตส่าห์ดีใจว่าจะได้หลาน <laughs> อุตส่าห์ดีใจว่าจะได้หลานนะ ขึ้นวันเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ขึ้นอีกเลย ดับฝันเลยเนาะ <laughs> เฮ้ยดับฝันเลยค่ะแม่นะว่า ถ้ามานี่ถ้าขึ้นได้ก็ มันก็ดีเนาะนะเผื่อว่าจะได้หลาน ที่ไหนได้แต่น้องมุกก็ยังติดเขาอยู่นะ
โอ้ยเป็นคนมาแจกข้าวต้ม แต่พรุ่งนี้ก็ได้ละเอ็น แค่แบบจนเรา ของใครของเราของควานก็ได้ ของเราก็ได้ เอาแทนยังได้เลย ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ก็กลับบ้านแล้วบอ พนักงานก็กลับบ้านแล้ว พนักงานก็กลับบ้านแล้ว
ไม่เป็นไร ซีเรียสตรงว่าเอาบัตรประชาชนมาไหม ไหนบัตรประชาชนโอ้แบบนี้จะโอ้ บัตรประชาชนเป็นยังไง เออ หา เลย หาเลยหาไป
พนักงานหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ พี่กับน้องเขาก็อยู่ใกล้ๆกัน
เออมันหัวหัน
<laughs> พี่กับน้อง
เขียนกระเป๋าบอยนะ
มีอะไรสะกิดน้องได้นะ
ไปวาง
ไม่มีอะไรเหลือเลย
โอ้
แล้วบัตรประชาชนจะอยู่ไหนวะ
มีอะไร เอิน เอินน้องเนี่ย
เกลือตังเบียร์เลยแบบนี้
ด้วยนะเอินน้อง
ไม่เอ้ยประสาทแม่แต่เป็นเรียนประสาทเด้อ
มีอะไรสะกิดน้องด้วยนะ
ให้จะดูนี้
สมัครด้วยบ่นี่สมัครสวยงามด้วยบ่ ถ้าว่าขาดหนึ่งคะแนนมากับผมนะ ผมให้เลย คะแนนน่ะให้เต็มเลยครับ
โอ้ยทำไมมืดแต่เนาะกล้องไง มืดตึ๊บมืดตึ๊บ มันมืด มันตะเว ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ ปล่อยกินหญ้าก่อนนากว่ารอคิวรอคิว คิวยาว พี่กับน้องก็มายืนอยู่ด้วยกันนะพี่น้อง ดูลูกสาวของเราสิแม่แม่ ขนาดไหน จับนิดจับหน่อยไม่ได้เลยนะดูน้องมุก ดูน้องมุกเตะดินใหญ่เลยค่ะแม่นะทำอะไรไม่ได้นั่น <laughs> เตะดินใหญ่เลย <laughs> ห่วงนะห่วง ห่วงเด้อห่วง อะไรน้องมุก
นี่ยังไม่ได้ ถ้าได้มีอะไรกันแล้ว
เปิดซิงใช่ไหม เปิดซิงให้หลายเป็นปีแล้วเนาะ
โอ้ย มึงไอ้บ้าไปป้อนล้วนนะ ไอ้ควักกันควักกันไปกันควัก ไอ้ไปแล้วก็ไม่น่าเลย เดี๋ยวจะตามกันควักไปนะ ไอ้ไอ้ เว้ยไอ้โดนไอ้โดนโดนเจ็บโดนจับ ด้วยเว้ย เราไม่ไหวเหรอ ไม่เอาว่าข้าวข้าวจริงๆเปิ้ลพัดครับแต่เป็นแค่นั้นเอง
กินดีเหรอ
อย่าคิดท้อแท้ชีวิตสิ แพ้หมดแล้ว เอาชีวิตโดนจับมาขึ้นเลย เอาชีวิตจับมาขึ้นเลย ไม่เข้าใจ ไอ้ยะ
สวัสดีค่ะ ไปรอคิวนะเพื่อนๆค่ะขึ้นกัน ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น ดูลูกชายก็กินดีดีลูกสาวก็ดมดมดมอะไรล่ะน้องมุก เขาปล่อยควายแถวนี้เนาะ พอปล่อยควายเล็มหญ้าปล่อยวัวเล็มหญ้า หัน บักคอยหันเบจิบอนกันเนาะ ตรงโผล่พละ ตรงโผล่พละเอ้ลองบตัน
มันจะเทเพิ่มนะสิ กินตลอด
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ตั้งก่อน เดี๋ยวถอด ออกก่อน พ่อสินสุดหล่อ <laughs> ชอบใช่ไหมแม่ ไม่ประกวดจริงๆหรอไม่ได้ประกวดหรอกแม่นะไม่ได้ประกวดหรอกนะคะ ไม่ได้ประกวดเลยนะช้าง หน้าตาดีเยอะนะแม่ ช้างหน้าตาดีเยอะ
ได้โอ้ย
ถอยมุกถอย ถอยมุกถอย ดูหน้าตาสิ ดูทำหน้าทำตาสิ ย่า อะไรนะแม่ย่าแจกช้างกินได้ไหมกินได้กินได้ค่ะแม่ มันก็กินได้นะกินได้อยู่ค่ะแม่
มามา ได้เดี๋ยว
มีความชมว่าพี่สินเป็นอีกเชือกที่งามใช่ไหม <laughs> เขาก็แบบ FC เขามาเนาะ FC มา FC ของช่องอื่นนะมาก็ ถามเลยว่านี่ใช่พี่เอกไหม ใช่พี่เอกหรือเปล่านะบอกว่าไม่ใช่นะเป็นน้องนะคะ ใช่พี่เอกหรือเปล่านะไม่ใช่เอาลงน้ำลงน้ำกัน ได้ไหมทางนี้ไม่ได้ไหมแม่เปลี่ยนทางก่อน ย้อนแสงแล้วไม่ได้ ปีนี้ก็ไม่ค่อยหนาวนะแม่ ไม่ค่อยหนาว ทุกปีมาหนาวแบบอาบน้ำไม่ได้ ปีนี้มาไม่หนาว หรือว่ายังไม่หนาวก็ไม่รู้
ดู เดี๋ยว
เอากินเด้อ
เออไปละเอ้ยเร็วพักนี้ไม่ไปได้ นี่ถึงเราไหม ครับ
น้องก็ยืนแช่ทำอะไรเนี่ย แล้วไม่ยอมมุดด้วยนะ
มา ผมไม่ได้ห่วงเลย เปลี่ยนบ้างก็ได้
ทางนี้ไม่มุดสักที <laughs> ไม่มุดสักที เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนที่นอนพี่สินใหม่นะเพราะว่า ถ้าไม่มีเนินเนี่ยไม่ค่อยอยากจะนอน ต้องมีแบบเนินให้พิงหลัง จะนอนหน่อย แม่ควานก็อาบน้ำสระนี้แหละแม่ <laughs> แม่ควานก็อาบน้ำสระนี้แหละ
ลุกรับลง รับลงรับลง รับลงใหญ่ รับลง โอ้ยรับลง รับลง รับลง ใหญ่นอนลงรับลง รับลงใหญ่ ลุก ลงเลยลุก
อู้หายไปแล้วน้องมุกหาย น้องมุกหายไปเลย <laughs> หายไปเลย เนาะ ก็ทยอย รถเกี่ยวมาแล้วเด้อ <laughs> รถเกี่ยวมาแล้วนะ พี่สินรถเกี่ยวมาแล้ว รถเกี่ยวมาแล้ว <laughs> รถเกี่ยว <laughs> รถเกี่ยวเด้อ พี่สินกลัวรถเกี่ยว รถเกี่ยวรถไถนะรถเกี่ยวอยู่ฝั่งนู้นค่ะแม่อยู่ข้างหลังนู้น รถเกี่ยวข้าวรถไถ พวกนี้เนาะ กลัว <laughs> บอกอีกตัวอีกตัวนอน บอกอีกตัวอีกตัวนอนอีกตัวมุด กลัวรถเกี่ยวดับเครื่องแล้ว <laughs> สบายใจนะพวกเธอนี่ ไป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  วันนี้จะไลฟ์ผลไม้มีผลไม้ไลฟ์ไหมเนี่ย จะได้ค่ารถกลับบ้านไหมล่ะลูกๆ เมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์ เมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์ พี่สินชอบกินดินในน้ำ เมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์นะผลไม้ไม่มี แล้ววันนี้ก็ผลไม้มีแต่ว่าไม่สุก เดี๋ยวรอดูช่วงเย็นเย็น จะมีผลไม้ไลฟ์กันหรือเปล่านะ หาค่ารถไว้กลับบ้าน <laughs> น้องแม่หาค่ารถกลับบ้านนะ กลับกันแล้ว นี่ก็เท่ากับแบบ1 ปี 1 ครั้งเนาะช้างมารวมกันเยอะๆนะก็ อาบน้ำอาบท่าเห็น นะเวลามาอาบน้ำตอนเย็นตอนเช้าเนาะ อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ ลานแสดง แต่ว่าเรามาอยู่ที่นี่เดินเดินไกลหน่อย แต่ว่า ช้างก็ได้มีร่มมีอะไรอยู่สบาย ได้หลับได้นอนสบาย น้องก็นอนแต่หัวค่ำ นะนอนตื่นนอนตื่น พ่อควานเนี่ยเนาะ ชอบหลอกหนูอะ
วันก็ใช้ไปซื้อข้าวไปมัน
ไป พี่นะ อยู่นะ
คือไปกิน ไอ้
เฮ้ยอาเองว่าตรงไหนขายปลาบึก ร้านไหนขายปลาบึกโอ้
ปลาหมึก
ปลาบึกปลาบึก โอ้ย
ลาน้องเนี่ยมันจะมีอยู่บ้านต้องเดินดูไอ้หน้าเรียง
เนี่ย
เข้าไปเลย
ที่กูไงเอ๊ะก็ว่าเรื่องว่าที่สิ่งได้กูไง โอ้ยทำไปหน่อยหนึ่งอ้วนแล้วขึ้นแล้วนี่ เอาทำเลย เออเราบุญ ขึ้นได้แล้วอ้วนมาที่นี่อ้วน
วัวกำลังจะมาแล้ว นี่นะคะ ก็พากันอาบน้ำกันแบบนี้แหละค่ะแม่ๆเนาะ <laughs> <laughs> สวัสดีค่ะ นี่แหละ อากาศดีเนาะแม่ นะก็มาถ่ายให้ชมกันเนาะตอนเย็นนะคะแม่จ๋านะก็ ลูกๆก็เข้าหลักแล้ว นะเดี๋ยวรอดูเย็นนี้ก่อนนะว่าจะได้ไลฟ์ผลไม้หรือเปล่านะ ผลไม้หายาก <laughs> อยู่นี่มาก็เอามาก็ไม่ทันกัน นะ กล้วยมันยังเขียวอยู่เดี๋ยวรอดูนะว่าจะมาถึงช่วงไหนอีกนะเหลืองๆเนาะ นะยังไงก็ฝากแม่ๆด้วยนะคะถ้าได้เปิดไลฟ์ก็ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผลไม้ให้กับน้องๆนะคะได้ทานกันเนาะแม่ๆเมื่อวานก็ไม่ได้ทานเลย เดี๋ยวแม่ควานก็ จะลงไลฟ์ก่อนเนาะแม่ๆเนาะนะเดี๋ยวรอดูผลไม้ก่อน นะจะได้ให้ลูกๆได้ทานนะก่อนนอนกันนะคะแม่ๆนะออเดอร์ได้นะแม่ๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะเจอกันใหม่นะคะแม่บ๊ายบายจ้า